สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาด้วยประเด็น request ของท่านผู้ชมท่านหนึ่งครับผมซึ่งเป็นประเด็น request ที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับคือเป็นหัวข้อว่าการ์ดที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้แค่การ duel ละ1ครั้งครับผมยาวอีกแล้วนะครับผมสำหรับเงื่อนไขที่นำเสนอมา แต่ก็นั่นแหละครับลองไปหาดูมาแล้วก็มีจำนวนประมาณหนึ่งที่เอามาทำเป็นคลิปจักรวาลการ์ดได้สบายเลยครับซึ่งที่ผมหาดูเนาะเท่าที่เคยเจอด้วยนะครับก็จะรู้แหละว่ามันก็จะมีมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักที่เข้าข่ายว่าจะสามารถใช้พวกแบบเอฟเฟกต์บางอย่างได้แค่การ duel ละ1ครั้งนะครับซึ่งมันก็ตรงไปตรงมาอยู่แล้วเนาะเอฟเฟกต์นั้นเนี่ยพอใช้ใน turn นั้นไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าในการ duel นั้นเราจะหยิบมาใช้อีกทีนึงอย่างเงี้ยก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องแบบใช้อย่างรอบคอบนิดนึงนะแน่นอนว่าเนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของข้อจำกัดและก็เงื่อนไขใช่ไหมครับข้อจำกัดและเงื่อนไขที่ทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดบางใบใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งอย่างเงี้ยมันก็คงไม่แปลกนะที่เราจะคาดหวังได้ว่าเอฟเฟกต์นั้นมันจะต้องทรงประสิทธิภาพแน่นอนครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมขอเอาเป็นเวทมนต์กับกับดักก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามอนสเตอร์เนี่ยจำนวนมันเยอะกว่าที่คิดนะครับแล้วก็กะดูอยู่ว่าจะแบ่ง part อะไรยังไงแต่ว่าการ์ดเวทมนต์กับดักที่เข้าข่ายประมาณเนี้ยว่าการ duel หนึ่งใช้ได้แค่1ครั้ง1ใบอะไรพวกนี้เท่านั้นเนี่ยมันก็จะมีจำนวนที่สามารถรวบได้ในคลิปเดียวเลยซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปวิเคราะห์กันครับผมว่าทำไมการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้นะเอฟเฟกต์มันอลังการขนาดไหนหนอถึงสามารถใช้งานได้แค่การ duel ละ1ครั้งนะครับมาเริ่มที่การ์ดใบแรกนะครับผมการ์ดใบแรกเลย After Glow ครับผม After Glow นะครับผมเอฟเฟกต์ยาวเฟื้อยเลยนะเขียนไปเลยครับผมว่าการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้เพียง duel ละ1ครั้งโดยเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าให้เราเอาการ์ดที่ชื่อว่า After Glow ซึ่งก็คือการ์ดใบนี้ใช่ไหมเอาการ์ด Afterglow นะครับจากบนมือจากใน deck จากสุสานหรือถ้าเกิดว่ามันหงายหน้าอยู่บน field เนี่ยนะครับเอาการ์ด Afterglow ทั้งหมดเลยนะ remove ออกจากเกมไปครับซึ่งการทั้งหมดนี้นะครับก็หมายความว่าสูงสุดก็จะอยู่ที่3ใบตามการ์ดชื่อหนึ่งที่สามารถใส่ใน deck ได้แค่3ใบอย่างนี้เนาะซึ่งพอเรา remove ไอ้ Afterglow เท่าที่เป็นไปได้ของเราทั้งหมดออกนอกเกมไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกการ์ด Afterglow มา1ใบซึ่งถ้าเกิดว่าเรา remove ทั้งหมดไปแล้วมันจะเหลือที่ไหนล่ะครับมันก็ต้องเหลือจากที่ถูก remove ออกจากเกมนะครับผมก็เลือกที่ถูก remove ออกจากเกมมา1ใบนี้เอากลับเข้าไปใน deck พอเอากลับเข้าไปใน deck อะไรเสร็จแล้วก็ทำการสับ deck ให้เรียบร้อยครับแล้ว draw phase หน้าในการจั่วปกตินะครับการ์ดที่จั่วขึ้นมาเนี่ยให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายดูว่าเราจั่วขึ้นมาได้การ์ดอะไรถ้าเกิดว่าเราจั่วได้ Afterglow นะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหายไป 4,000 point ครับผม ซึ่งเงื่อนไขค่อนข้างยากแต่ว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับคือถ้าเป็นช่วงที่เหลือ deck น้อยๆอะไรเงี้ยนะการ์ดใบนี้มันก็จะสำแดงเดชได้ค่อนข้างดีหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าช่วงเริ่มเกมอย่างเงี้ยการ์ดเรายังเต็ม 40-50 ใบอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ยากเนาะแต่ว่าเข้าใจเลยว่าเงื่อนไขทำไมมันให้ใช้การ duel แค่1ครั้งนะครับเป็นเพราะว่านี่แหละนะมันก็มีเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็ทรงประสิทธิภาพที่ว่ามอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ตั้ง 4,000 เลยครับและการ์ดใบต่อมาอาณาเขตโอเลคากอสครับผมอาณาเขตโอเลคากอสนะครับที่จริงการ์ดใบนี้นะเป็นการ์ดเวทมนต์ field เนาะที่เราน่าจะคุ้นเคยกันแต่ทีนี้นะครับมันมีการเขียนแค่ว่าการ์ดใบเนี้ย duel หนึ่งใช้ได้แค่ใบเดียวก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันต้องออกจาก field ไปด้วยเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งปุ๊บเท่ากับว่าเราก็เอามันเปิดหงายหน้าไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งการเอามาหงายเป็น field ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งการ duel อย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องว่าด้วยเรื่องของเอฟเฟกที่มากมายก่ายกองนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 5 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยก็คือว่าเมื่อเราเปิดใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาให้ทำลายมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขนี้ไปทั้งหมดครับเอฟเฟกที่ 2 ก็คือว่าเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจาก Extra Deck ลงมาได้เอฟเฟกที่ 3 คือพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราจะเพิ่มขึ้น 500 และเอฟเฟกที่ 4 ถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่ 2 ตัวขึ้นไป ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถเลือกมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำสุดบน field ของเราเป็นเป้าโจมตีได้ และเอฟเฟกต่อมาเอฟเฟกสุดท้ายครับผม turn ละครั้งการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดครับผมซึ่ง key ผมว่านะมันอยู่ที่เอฟเฟกที่ 5 นี่แหละนะในเมื่อมันหงายเปิดได้แค่การ duel ละ1ครั้งนะครับถ้าเอฟเฟกที่ 5 เอาไม่อยู่ปุ๊บการ์ดใบนี้ถูกทำลายปั๊บก็เรียบร้อยครับผมเอฟเฟกของโอเลคากอสนี้ที่แบบว่าไฮไลท์อาจจะอยู่ที่การเพิ่มพลังโจมตี 500 อย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะทำลายการ์ดใบนี้ของเราได้ง่ายขนาดนั้นหรือเปล่านะครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Illusion Gate ครับผม Illusion Gate นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับก็สมควรแล้วเหมือนกันนะที่ว่ามันน่าจะใช้ได้แค่ duel ละครั้งพอนะครับคือเอฟเฟกของมันนะใช้แล้วนะครับจ่าย Life Point ครึ่งหนึ่งครับพอจ่าย Life Point ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่าย เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ในสุสานของอีกฝ่าย1ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยดูยูกิโอภาค GX จะ get ดีนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี้ยแม่งโคตรโกงนะครับก็เรียกว่าสมควรแล้วแหละนะครับผมใช้ได้แค่ duel ละ1ใบก็พอแล้ว และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Void Rendition ครับ Void Rendition เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะมีอยู่2เอฟเฟกต์ครับผมเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อ Infernoid บนมือของเราหรือการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Void ก็ได้ครับเลือกมา1ใบนี้โชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือของเราทั้งหมดไปหลังจากนั้นแล้วให้เราจั่วการ์ดขึ้นมาตามจำนวนที่เราทิ้งลงสุสานไปเมื่อกี้ครับผมซึ่งบอกก่อนนะครับว่าเอฟเฟกของการ์ดใบนี้พิเศษนิดนึงครับมันมี2เอฟเฟกต์เอฟเฟกที่ 1 ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่ได้จำกัดว่าใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งนะใช้กี่ครั้งก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเอาการ์ดใบนี้กลับมาใช้ได้ใหม่แต่เอฟเฟกที่ใช้งานได้เพียงครั้งเดียวต่อการ duel ก็จะเป็นเอฟเฟกที่2ครับคือตอนนั้นถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีแค่มอนสเตอร์เผ่าปีศาจหรือไม่มีมอนสเตอร์อยู่บน field เลยให้เราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกม โดยต้องเป็น turn ที่การ์ดใบนี้ไม่ได้ถูกส่งลงไปสุสานกล่าวก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งไปสุสานปุ๊บแล้วเราจะใช้เอฟเฟกต์นี้ปั๊บก็รอสัก turn หนึ่งก่อนนั่นเองนะพอ remove เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Infernoid ได้สูงสุด 11 ตัวครับผมเลือกจากที่ถูก remove ออกจากเกมและต้องชื่อไม่ซ้ำกันด้วยนะครับไอตัวที่เราเลือกสูงสุด 11 ตัวนี้ก็เอากลับเข้ามาในสุสานของเราครับผมซึ่งการพูดถึงมอนสเตอร์จำนวนแบบ 10 ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เห็นในการ์ดเวทมนต์กับดักหรือเอฟเฟกต์มอนสเตอร์อะไรขนาดนั้นด้วยนะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างเล่นกับจำนวนมอนสเตอร์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าสมควรแล้วที่ใช้ได้แค่ duel ละครั้งเดียวนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sacred Tempest ครับผม Sacred Tempest เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ครับผมซึ่งหมายความว่าจะต้องมี1เอฟเฟกต์ที่ใช้ได้แค่การ duel ละครั้งนะครับนั่นก็คือเอฟเฟกต์แรกนี้เลยครับเอฟเฟกต์นี้นะครับก็คือในช่วง end phase ของเราเลือก Monster Exceed ที่ติดชื่อ Sacred นะครับ Sacred ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Constella เนาะ Monster Exceed ติดชื่อ Sacred หรือ Constella ตัวนี้เลือก 2 ตัวจากบน field และต้องเป็นตัวที่มีวัตถุดิบ Exceed อยู่ด้วยถอดวัตถุดิบ Exceed จาก Monster ทั้ง 2 ตัวนั้นออกไปให้หมด แล้วก็ทำให้ Life Point ของอีกฝ่ายลดลงครึ่งหนึ่งครับผมเอฟเฟกต์ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับผมก็นะใช้ในการ duel ละครั้งเดียว ซึ่งก็สมควรตามเนื้อผ้านะครับผมว่าถ้าเกิดว่าใช้อีกรอบหนึ่งได้เนี่ยมันจะเกินไปหน่อย แต่เอฟเฟกต์ที่ 2 นี้นะครับผมสามารถให้มันเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่อยู่บน field แล้วก็ใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าในช่วง Standby Phase ของเราเนี่ยให้เราเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Sacred นะครับแล้วก็เลือก Monster ติดชื่อ Sacred ที่อยู่ในสุสานของเรามา 1 ตัวครับผม Monster ที่เราเลือกจากสุสานนั้นเนี่ยเอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ตัวที่อยู่บน field นั้นนั่นเองครับผม <laughs> ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์การเติมวัตถุดิบ Exceed ธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับก็ให้ใช้ต่อเนื่องกันไปได้ยาวๆเถอะนะและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Rank Up Magic Agent Chaos Force ครับผม Rank Up Magic Agent Chaos Force เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็มี2เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 อันนี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆครับผมตราบใดที่เราหยิบการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาบน field เอากลับเข้ามาใน deck อะไรพวกนี้ได้นะครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าเลือก Monster Exceed ที่มี rank 5 ขึ้นไปที่อยู่บน field ของเรามา 1 ตัวครับ เสร็จแล้วเลือก Monster ติดชื่อ Chaos Number ที่มี rank สูงกว่า Monster ตัวที่เราเลือกบน field นั้น1 rank ครับ ซึ่งถ้าไม่ Chaos Number ก็ Chaos Exceed ก็ได้นะครับ เอา Monster ที่เลือกตัวนั้นจาก Extra Deck อัญเชิญแบบ Exceed ลงไป Overlay กับ Monster ตัวที่อยู่บน field นั้นได้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็แน่นอนว่าใช้ได้แค่การ duel ละ 1 ครั้งนะครับเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานใช่ไหม แล้วทีนี้เรามีการอัญเชิญ Monster Exceed ที่มี rank 5 ขึ้นไป ลงไปบน field ของเรานี้นะครับ ให้เราเอาการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้นมาบนมือครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกที่ร้ายแรงอะไรเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นการหยุด loop ได้ประมาณหนึ่งครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญ Monster Exceed ทีนึงการ์ดใบนี้กลับมาใช้ได้ทีนึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการที่ว่าเราจะ rank up magic วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยนะมันก็น่าจะเหมือนกันจุดเนี้ยเขาก็เลยให้ว่าการ์ดใบนี้ถ้าอยู่ในสุสานแล้วจะกลับขึ้นมือมาเพื่อรอใช้เอฟเฟกที่ 1 เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งวิธีการที่จะทำแบบนี้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใช้เอฟเฟกได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ถูกจำกัดไปด้วยการที่ว่าใช้เอฟเฟกเมื่อกี้เนี่ยได้แค่การ duel ละ1ครั้งพอนะครับแต่เท่าที่เข้าใจก็คือว่าถ้าเรามีวิธีการเอาการ์ดเวทมนต์กลับขึ้นมือด้วยวิธีการอื่นเข้าใจว่าเอฟเฟกที่ 2 ก็ไม่น่าจะเข้าข่ายนะครับในกรณีแบบนั้นเนี่ยเราก็ยังจะสามารถใช้งานเอฟเฟกที่ 1 ของการ์ดใบนี้ได้เรื่อยๆอยู่นั่นแหละครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Rank Up Magic The Heavens One ครับผม Rank Up Magic The Heavens One เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันสามารถใช้งานได้การ duel ละ 1 ครั้งเท่านั้นครับซึ่งเอฟเฟกนั้นก็จะเป็นว่าในช่วง draw phase ของเรานะถ้าเกิดว่าเรามีการจั่วได้การ์ดใบนี้ขึ้นมา ให้เราเอาการ์ดใบนี้โชว์ให้ฝ่ายหนึ่งดูครับแล้วใน main phase 1ของ turn นั้น เมื่อเข้า main phase 1ปั๊บให้เราเลือก monster number ที่เป็น number 101 ถึง 107 และต้องไม่ใช่ chaos number นะ monster number 101 ถึง 107 นั้นนะครับให้เราอัญเชิญแบบพิเศษจาก extra deck ลงมา หรืออัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเลือก monster chaos number ที่มี number เดียวกับ monster ตัวนั้นเอาตัว chaos number 1 ตัวนั้นไป overlay กับ monster number ตัวแรกที่อัญเชิญลงมาครับผมเอฟเฟกมันถึงบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ให้เลือกตัว chaos number นะครับเพราะว่าตัว chaos number จะเอาไว้อัญเชิญไงเพื่อไป overlay กับตัว number ที่เป็น target แรก โดยก็ผ่านไปนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์ครับต่อไปก็จะเป็นการ์ดกับดักกันบ้างการ์ดกับดักใบแรกเลยนะครับผม Guidance ครับ Guidance เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมเอฟเฟกของการ์ดกับดักใบนี้ที่ว่าใช้ได้แค่การ duel ละหนึ่งครั้งก็จะเป็นว่าเลือก main monster zone บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ช่องครับผม เป็นช่องที่ยังไม่ได้ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ โดยตราบใดไอโซนที่มีการชี้ไปเมื่อกี้เนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่ว่าสามารถใช้งานโซนนั้นได้ เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งจะอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษลงไปบน main monster zone นะครับ ต้องอัญเชิญไปยังจุด monster zone ที่เรามีการกำหนดไว้ตรงนั้นแล้วครับ ก็เป็นการเลือกช่องเนาะให้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายว่าต้องลงไปช่องนั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยเว้นแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือถ้าเกิดว่ามีกรณีที่ว่าเฮ้ยอัญเชิญไม่ได้ก็ไม่ต้องอัญเชิญลงไปช่องนั้นก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์ลงไปที่ช่องที่เรากำหนดนี้ด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้แล้วนะครับถ้ามอนสเตอร์ตัวนั้นออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บเอฟเฟกนี้ถือเป็นอันยกเลิกนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็จะสามารถเลือกช่องอัญเชิญได้ตามปกติไปแล้วนั่นเองครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดที่ผมเชื่อเลยว่าสมเหตุสมผลที่สุดกับการที่ใช้ได้แค่การ duel ละครั้งก็พอนะครับนั่นก็คือสลับโลกเป็นตายพลิกผันครับสลับโลกเป็นตายพลิกผันเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เอฟเฟกของมันก็คือว่า ถ้าเกิดว่าในสุสานของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะมีการ์ดจำนวน 15 ใบขึ้นไปนะครับให้เราจ่าย Life Point 1,000 พอจ่าย Life Point 1,000 แล้วเนี่ยตอนนั้นให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดใน deck กับสุสานทำการสลับกันเสร็จแล้วก็สับ deck แล้วก็ duel ต่อครับผมซึ่งเข้าใจภาพเนาะว่าทำไมการ์ดใบเนี้ยมันถึงต้องมีการเขียนประโยคนี้เอาไว้ครับเพราะถ้างั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าการ duel พอ deck จะหมดแล้วก็สลับสุสานกลับเข้ามาเป็น deck แล้วการ์ดจำนวนใน deck มันก็ไม่หมดสักทีหนึ่งเล่นต่อไปกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นแล้วสลับสุสานกับ deck ก็ duel ละครั้งพอและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือสะพานเชื่อมแห่งการกอบกู้ครับสะพานเชื่อมแห่งการกอบกู้เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะการ์ดกับดักใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์และอันนี้พิเศษเลยครับผมว่าทั้ง2เอฟเฟกต์นี้นะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไหนจะสามารถใช้งานได้แค่การ duel ละ1ครั้งเท่านั้นครับสมมุติว่าใช้เอฟเฟกต์ครั้งแรกไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาการ์ดใบนี้กลับมาเพื่อรอใช้งานได้ก็ให้ใช้เอฟเฟกต์ที่2เท่านั้นครับผมเพราะว่าแต่ละเอฟเฟกต์อย่างที่บอกว่าใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งเท่านั้นครับเอฟเฟกต์ที่1ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยมีมอนสเตอร์เลเวล10 ขึ้นไปอยู่บน field 2 เผ่าขึ้นไปนะครับให้ผู้เล่นทั้ง2ฝ่ายเอาการ์ดทั้งหมดที่อยู่บน field อยู่บนมือและอยู่ในสุสานกลับเข้าไปใน deck ของเจ้าของหลังจากนั้นแล้วจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมา 5 ใบครับผมซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเหมือนเป็นการ reset การ duel ใหม่ถ้าเกิดว่าใช้รอบ 2 ได้ปุ๊บเนี่ยก็โอ้โหกว่าจะจบการ duel นั้นน่าจะอีกนานเนาะ <laughs> และทีนี้เอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้เสร็จแล้วให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ติดชื่อสัตว์อัญมณี1ตัวจากใน deck นะครับแล้วก็การ์ดเวทมนต์ field 1ใบจากใน deck เช่นกันเอาการ์ด2ใบที่เลือกเนี้ยเพิ่มขึ้นมาบนมือครับเอฟเฟกต์นี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังไม่เทียบเท่ากับเอฟเฟกต์แรกนะครับเอฟเฟกต์แรกแม่งดูขลังมากๆนะแล้วก็ตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้คือ Speedroid Duplicate ครับผม Speedroid Duplicate เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่1ก่อนเลยครับเอามอนสเตอร์ธาตุลม1ตัวจากในสุสานของเรา remove ออกจากเกมเสร็จแล้วเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายมา1ใบเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับซึ่งเอฟเฟกต์อันนี้สามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่2นี่แหละที่ใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับในช่วง main phase ของเรานะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Speedroid 1ตัวที่อยู่บน field ของเราครับลดเลเวลของมอนสเตอร์ตัวนั้นไป1เลเวลเสร็จแล้วให้การ์ดกับดักใบเนี้ยถูกอัญเชิญลงไปบน field ในฐานะมอนสเตอร์ tuner แล้วตัวมันก็จะเป็นเผ่าเครื่องจักรธาตุลมเลเวล1พลังโจมตีป้องกันศูนย์ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับการ์ดมอนสเตอร์กับดักมันควรจะมีการกำกับว่าการ์ดใบนี้ให้นับว่าเป็นกับดักด้วยแต่ว่าการ์ดใบนี้เขาบอกว่าไม่นับเป็นกับดักนะครับในความหมายก็คือว่ามันจะไม่เหมือนพวกการ์ดกับดักต่อเนื่องหลายๆใบที่กลายเป็นมอนสเตอร์ไปอยู่บน field แล้วปุ๊บตัวของมันก็จะได้รับอิทธิพลจากการ์ดที่ว่าทำลายการ์ดกับดักได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้อย่างที่บอกว่าเงื่อนไขจะแปลกไปนิดนึงนะครับว่ามันไม่นับว่าเป็นการ์ดกับดักนะครับเรียกว่าเป็น tuner ที่รอใช้งานเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ synchro โดยเฉพาะเลยครับและการ์ดใบต่อมา Plunderol Feast ครับผมเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้นะเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับซึ่งอันนี้เป็นการ์ดของซีรีส์พวกแบบมอนสเตอร์แนวโจรสลัดใช่ไหมภาษาอังกฤษรู้สึกว่าจะชื่อว่า Plunder Patrol นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของภาษาญี่ปุ่นก็จะ รวบควบกันนิดนึงนะครับผมเป็นแพนโดรนั่นเองครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์2อย่างของมันนะเอฟเฟกต์ที่ 1 อันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับผมใช้งานได้การ duel ละกี่ครั้งก็ได้ นั่นก็คือว่าถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Plan Draw อยู่ใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้โดยการที่ว่าจั่วการ์ดจากใน deck ขึ้นมาด้วยจำนวนการ์ดสวมใส่ที่อยู่บน field ของเราบวก1ครับผมสมมติบน field ของเราตอนนั้นมีการ์ดสวมใส่สัก3ใบอย่างนี้โอ้โหบวก1เข้าไปเราก็จั่วการ์ดได้4ใบเลยนั่นเองนะครับแต่ไม่ต้องดีใจไปนะครับแม้ว่าดูเหมือนจะจั่วการ์ดได้เยอะด้วยวิธีการนี้นะแต่พอเราจั่วเสร็จแล้วนะครับให้เราเอาการ์ดบนมือของเราตามจำนวนการ์ดสวมใส่ที่อยู่บน field ของเรานะเอากลับเข้าไปใน deck ครับผมสรุปคือถ้าบวกลบคูณหารแล้วเหมือนการ์ดบนมือเราเพิ่มมาได้ใบหนึ่งประมาณนั้นเนาะและเอฟเฟกต์ที่2นี่แหละครับที่สามารถใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งเอฟเฟกต์นั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานถ้าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่ติดชื่อพลันดรอจาก Extra Deck ลงมาได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนั้น ซึ่งเป็นการ์ดสวมใส่ที่จะเพิ่มพลังโจมตี 500 ครับผมและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Limit Code ครับ Limit Code เป็นการ์ดกับดักธรรมดาเอฟเฟกต์มีอยู่ 2 อย่างนะครับผมและเท่าที่ดูแล้วเนี่ยข้อจำกัดเรื่องการใช้งานแค่ครั้งเดียวใน 1 การ duel ก็ทั้ง2เอฟเฟกต์นี่แหละเอฟเฟกต์ที่1นะครับผมใช้งานได้ด้วยการที่ว่าถ้าในสุสานของเรามีมอนสเตอร์ลิงเผ่าไซเบิร์สอยู่นะครับดูว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเอาจำนวนเลขนั้นมาวางเป็นเคาน์เตอร์บนการ์ดใบนี้ พอวางเคาน์เตอร์ลงบนการ์ดใบนี้เสร็จแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Code Talker 1ตัวจาก Extra Deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field แล้วการ์ดใบนี้ก็จะกลายไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตัวนั้นครับผมโดยในฐานะที่การ์ดใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่อยู่นะถ้าเกิดว่ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ไอ้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกการ์ดนี้สวมใส่อยู่ก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือทำงานตอน end phase ของเราครับถอดเคาน์เตอร์ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 เม็ดถ้าเกิดว่าถอดไม่ได้ก็การ์ดใบนี้ต้องถูกทำลายนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายคืออะไรครับมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่ก็ต้องถูกทำลายไปด้วยถูกปะซึ่งตอนแรกผมก็แอบสงสัยครับว่าไอ้การ์ดที่มี2เอฟเฟกต์แล้วมันเขียนว่าการ์ดใบเนี้ยใช้งานได้แค่การ duel ละ1ครั้งแล้วมันจะใช้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นเหรอสรุปว่าไม่ครับผมมันจะเป็นเอฟเฟกต์ลูกโซ่มาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วว่าพอเราใช้เอฟเฟกต์ที่1เนี่ยเราก็จะได้มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ไปใช่ไหมแล้วการ์ดใบนี้มันก็จะอยู่บน field ไปแล้วเอฟเฟกต์ที่2มันก็จะทำงานต่อเนื่องของมันจนกว่าเคาน์เตอร์จะหมดพอเคาน์เตอร์หมดปุ๊บการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานถูกทำลายไปปั๊บนี่ไงก็จบแล้วการ duel นี้การ์ดใบนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วก็เป็นแบบนั้นไปเนาะซึ่งก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์กับดักที่มีการพูดถึงว่าการ์ดมันใช้งานเอฟเฟกต์ได้แค่การ duel ละ1ครั้งเท่านั้น ซึ่งเท่าที่เล่ามานะครับก็มีหลายใบเหมือนกันที่ผมค่อนข้างเห็นด้วยว่าเอฟเฟกต์มันจะโหดขนาดนี้แล้วก็ ใช้ในการ duel ละ1ครั้งก็พอเนาะแบบว่าทำลายมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายเสร็จแล้วอัญเชิญมอนสเตอร์แบบไร้เงื่อนไขของอีกฝ่ายหนึ่งลงมาได้ด้วยอะไรเงี้ยหรือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าลด life point อีกฝ่ายครึ่งนึงอย่างเงี้ยนะก็มีใช่ไหมพวกเอฟเฟกต์ประมาณเนี้ยนะหรือสำหรับผมที่ว่าเด็ดสุดเลยก็คือสลับโลกเป็นตายพลิกผันนั่นแหละครับเรียกว่า1การ duel สลับสุสานกับ deck แค่รอบเดียวก็เกินพอแล้วแหละครับหมดไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ์ดที่ท่านผู้ชม request มานะครับว่าอยากให้ทำการ์ดที่มีเงื่อนไขประมาณนี้นะอ่ะแต่ว่ายังไม่หมดสักทีเดียวนะครับยังเหลือมอนสเตอร์อยู่ก็เดี๋ยวรอติดตามกันใน part ต่อๆไปสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมถูกใจการ์ดใบไหนสนใจการ์ดใบไหนรู้สึกว่าเห็นยังไงกับเล็งเห็นอะไรยังไงกับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบไหนยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าผมตกหล่นใบไหนไปที่เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่สามารถใช้ได้แค่การ duel ละ1ครั้งท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้อีกทีนึงนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดยูกิโอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ